ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ปีนี้ แม้ว่าหลายเรื่องได้ไปต่อตามความคาดการณ์ของนักวิจารณ์ แต่ก็ยังมีหลายผลงานคุณภาพที่พลาดการเข้าชิง มาดูกันดีกว่าว่า ห้า อันดับนี้มีอะไรบ้างค่ะ อันดับที่ ห้า Nicolas Cage ที่พลาดการเข้าชิงนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจาก Pig
I remember every person I ever served.
แม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์อินดี้ แต่คำวิจารณ์ด้านบวกที่ชมผลงานการแสดงของนิโคลัสไม่ว่าจะเป็นเว็บมะเขือเน่าหรือ Metacritic และสื่อสำนักต่างๆ ก็ทำให้หลายคนคาดการณ์ว่า นี้แหละจะเป็นใบปูทางสำหรับการเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์ได้อย่างง่ายๆ แต่เมื่อชื่อของนิโคลัส เคจไม่ได้อยู่ในโผก็ทำเอาแฟนๆ อดใจไม่ได้ที่จะออกมาแสดงความเสียดายผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะ Twitter ที่ชื่อนิโคลัสนั้นกลายเป็นหนึ่งในแฮชแท็กที่ติดเทรนด์ด้วยค่ะ อันดับที่ สี่ Lady Gaga ที่พลาดการเข้าชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก House of Gucci แม้ว่า Lady Gaga จะได้เข้าชิงรางวัล BAFTA และ SAG Awards การที่เธอพลาดการเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในเวทีออสการ์ก็ทำเอาใครหลายคนงงอยู่เหมือนกัน ก็น่าเสียดายเพราะบทนี้ Lady Gaga ทุ่มสุดตัว งัดวิธี Method Acting มาใช้ในชีวิตประจำวัน จนทำให้เธอเกือบจะเป็นโรคแพนิคด้วยค่ะ อันดับที่ สาม The Rescue ที่พลาดการเข้าชิงรางวัลสารคดียอดเยี่ยม แม้ว่าเคยสร้างความเกรียวกราวมาแล้วบนเวทีออสการ์สำหรับผู้กำกับดูโอ Elizabeth Chai Vasarhelyi และ Jimmy Chin ครั้งที่คว้ารางวัลสารคดียอดเยี่ยมสำหรับภาพยนตร์สารคดี Free Solo เมื่อปี สองพันสิบแปด ปีนี้สารคดีปฏิบัติการกู้ สิบสาม ชีวิตหมูป่าจากถ้ำหลวงที่มีชื่อว่า The Rescue ซึ่งฉายผ่านทางช่อง National Geographic ก็ถูกชวดการเข้าชิงรางวัลสารคดียอดเยี่ยมปีนี้ไปอย่างน่าเสียดายค่ะ
When you botch that
อันดับที่ ส อง Spider-Man No Way Home ที่พลาดการเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม การที่ไม่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก็ทำให้เกิดการถกเถียงกันในโลกโซเชียล ว่าคณะกรรมการออสการ์ควรที่จะยกย่องภาพยนตร์ที่สามารถทำให้คนกลับเข้าไปดูในโรงหนังหรือไม่ ดูเหมือนว่าทางคณะกรรมการออสการ์ก็ได้คำนึงถึงบทบาท และความสามารถของเรื่องนี้ แต่ในด้าน Visual Effects เท่านั้น แต่ยังไงก็ยังดีกว่าไม่ได้เข้าชิงสักรางวัลเลยจริงไหมคะ อันดับที่หนึ่ง Denis Villeneuve ที่พลาดการเข้าชิงผู้กำกับยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ Dune เข้าตากรรมการด้วยการเข้าชิงถึง สิบ รางวัล รวมถึงรางวัลใหญ่อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แต่เมื่อผู้กุมบังเหียนอย่างผู้กำกับ Denis Villeneuve ไม่ได้เข้าชิงรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมเหมือนชาวบ้านชาวช่อง ก็ทำให้ใครหลายคนต้องเกาหัวตามๆกัน นอกจากนี้เขายังเคยถูกเข้าชิงรางวัลนี้สาขานี้เมื่อปี สองพันสิบหก สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Arrival มาแล้ว จึงเป็นเรื่องที่แปลกมากที่ผู้กำกับหนังที่เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไม่ได้ชิงสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมค่ะ น่าเสียดายจริงๆเลยสำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้าชิงยังไงก็ขอเป็นกำลังใจต่อไปค่ะ
โอ้โห ข่าวแต่ละอันนี่ดุดุทั้งนั้นเลยแต่ตัวอย่างหลังโฆษณาดุกว่านี้
ใช่ครับ นะครับ
สักครู่เดียวหลังโฆษณากับตัวอย่าง Elvis ในช่วง Celluloid Recommend ครับ
ครับ